สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของ การเลิกบุหรี่นะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมอแอด ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของการเลิกบุหรี่นะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรา พบได้บ่อยเลยนะครับ ว่ายังก็ในประเทศไทยเราก็ยังมีการสูบบุหรี่กันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ คราวนี้เนี่ยหลายคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าเวลาสูบเนี่ยมันก็จะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่านิโคตินใช่ไหมครับ ทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกสมองรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกคลายเครียดมากขึ้นนะครับ คนที่สูบเนี่ยก็จะมีการเสพติดบุหรี่นะครับ สูบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ บางครั้งก็จะเกิดคำถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะเลิกบุหรี่ไปทำไมในเมื่อสูบแล้วมันมีความสุขนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังว่าในเรื่องของบุหรี่เนี่ยว่ามันมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คนที่มาหา หมอเนี่ยส่วนใหญ่หมอก็มักจะถามตลอดเลยว่า สูบบุหรี่หรือเปล่านะครับ ถ้าสูบเท่าไหร่ สูบกี่มวน สูบมานานหรือยังนะครับ เพราะว่าคนที่มาหาเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาสุขภาพแล้วใช่ไหมครับ เราต้องมานั่งคิดแล้วว่าถ้าเราสูบบุหรี่เนี่ยให้เราสงสัยว่าเอ้ยเราจะเลิกไปทำไมเนี่ย ให้ถามตัวเองว่าเรามีปัญหาสุขภาพหรือยัง เช่นไอเรื้อรัง บุหรี่เนี่ยทำให้ไอเรื้อรังเลยนะครับ ผมเจอผู้ป่วยหลายคนเลยที่มาด้วยเรื่องของไอเรื้อรัง พอถามไปก็คือยังสูบบุหรี่อยู่ ก็จะต้องเลิกบุหรี่ก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราสูบบุหรี่ด้วยกินยาด้วย สุดท้ายมันก็ไม่ดีขึ้น เพราะว่าเรายังสูบบุหรี่อยู่นะครับ อันนี้ต้องเลิกเลย บางคนเนี่ยมาด้วยเรื่องเหนื่อยง่ายนะครับ บางคนก็จะมีเสมหะเยอะที่เกิดจากการที่สูบบุหรี่จัดๆนะครับ บางคนมีกลิ่นปาก มีฟันผุ หรือบางคนเนี่ย ไปตรวจสุขภาพมา แล้วพบว่าเอ็กซเรย์ผิดปกติ กลัวจะเป็นมะเร็งปอด นะครับ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของเรา ซึ่งมันเกิดจากบุหรี่ได้ตัวเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเราเริ่มมีปัญหาสุขภาพเนี่ย อันนี้เป็นสาเหตุสำคัญเลยว่าที่เราควรจะต้องหยุดบุหรี่นะครับ ความเสี่ยงของบุหรี่เนี่ยมันมีเยอะมากเลย มันมีโทษเยอะมาก มันไม่ใช่แค่มะเร็งอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ข้อมูลที่ผมเอามา วันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็มาจาก คุณหมอนะครับที่เขาอยู่ที่ Harvard นะครับ ก็เขาก็เขียนบทความไว้ ผมก็เอาข้อมูลนี้มาบางส่วนนะครับ ก็ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ย อย่างเช่นเรื่องของเสียชีวิตเร็วขึ้นทุกสาเหตุเลยนะครับ คือเขาเทียบคนสูบบุหรี่กับไม่สูบบุหรี่เนี่ย ก็พบว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะเสียชีวิตโดยรวมเนี่ยมากกว่าคนที่ไม่สูบนะครับ โรคหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็คืออัมพาต อัมพฤกษ์ที่เรากลัวกันหรือโรคเส้นเลือดหัวใจตีบกระทันหัน พวกนี้ก็เกิดจากบุหรี่นะครับ โรคของมะเร็ง มะเร็งเนี่ยไม่ใช่แค่มะเร็งปอดอย่างเดียวนะครับ มะเร็งเนี่ยมันมีมะเร็งปอด มะเร็งกล่องเสียง มะเร็งศีรษะและลำคอ มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ มะเร็งตับ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งที่ไต มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดขาว ทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบุหรี่หมดเลยนะครับ เพราะว่าในบุหรี่เนี่ยมันมีสารพิษหลายชนิดนะครับ เป็นร้อยๆชนิดเลยที่มันอยู่ แล้วพวกนี้มันทำให้เกิด พวกมะเร็งเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้เนี่ยบุหรี่ยังมีผลต่อปอดโดยตรงนะครับ ทำให้เกิดเป็นโรคที่เรียกว่าปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ ซึ่งปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจในชื่อของ ถุงลมโป่งพองนะครับ ก็คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนั่นเองนะครับ แล้วก็โรคปอด interstitial ชื่อนี้อาจจะฟังแล้วงงๆนิดนึง มันเป็นโรคปอด ที่เกิดบริเวณเนื้อเยื่อที่อยู่ในเนื้อปอดนะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับการสูบบุหรี่นะครับ มันจะทำให้ปอดเนี่ยเป็นจุดๆๆๆขาวๆนะครับ จากเอ็กซเรย์ แล้วก็จะมีอาการไอ มีอาการเหนื่อย มีเสมหะได้นะครับ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อโรคด้วย เช่น เชื้อวัณโรค มีปอดอักเสบนะครับ แล้วก็เป็นหวัดง่ายขึ้น การสูบบุหรี่ยังสัมพันธ์กับการกระดูกพรุน แล้วก็สะโพกหักด้วยนะครับ แล้วก็มีการตั้งครรภ์ผิดปกติ การแท้ง การท้องนอกมดลูก พวกนี้บุหรี่มีผลหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ อยากจะมีลูกนะครับ ก็ไม่ควรจะสูบบุหรี่เลย แล้วถ้ากำลังตั้งครรภ์อยู่ ก็ไม่ควรสูบบุหรี่ เพราะจะทำให้แท้งได้ง่ายขึ้นนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าโทษของบุหรี่เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีโรคของเหงือกและฟันนะครับ มักจะมีพวกเหงือกอักเสบ คนที่สูบบุหรี่ ถ้าเราลองไปดูช่องปากเนี่ย เหงือกเขาจะไม่ดี สุขภาพฟันจะไม่ดีนะครับ เป็นต้อกระจกได้ แล้วก็คนที่สูบบุหรี่เยอะๆ พอเวลาต้องไปผ่าตัด อาจจะเป็นผ่าตัดกระดูก ผ่าตัดหัวใจ ผ่าตัดปอด แล้วต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย พวกนี้พบว่ามีผลแทรกซ้อนหลังผ่าตัดมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่นะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้ข้อเสียมันเยอะมากเลยนะครับ สิ่งสำคัญคือว่า ถ้าเราไม่รู้ว่าจะเลิกบุหรี่ไปทำไมเนี่ย สมมุติเราเลิกได้เนี่ย สุขภาพเนี่ยดีขึ้นแน่นอนนะครับ สุขภาพเราอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ถ้าเราเลิกบุหรี่เนี่ย สุขภาพเราจะดีขึ้นแน่นอนเลย ไอ้โรคที่หมอว่ามาเนี่ย มันสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ โดยการเลิกบุหรี่ แล้วก็เงินที่เราเอาไปซื้อบุหรี่ในใช้ในแต่ละเดือน แต่ละเดือน แต่ละวันเนี่ย มันก็ไม่ต้องไปใช้บุหรี่ใช่ไหมครับ มันก็เอาไป มีเงินเหลือเก็บมากขึ้น หรือเอาเงินเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราอาจจะเคยได้ยินข่าวว่าคนบางคนไม่สูบบุหรี่ แล้วก็เป็นมะเร็งปอด ได้ยังไงนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือการสูบบุหรี่มือสอง หรือที่เราเรียกว่า second hand smoker นะครับ บางครั้งเราสูบบุหรี่เนี่ย เรานอกจากเราจะแย่แล้วเนี่ย ยังอาจจะบุหรี่นั้นอาจจะไปมีผลกระทบต่อคนในครอบครัว อาจจะเป็นพ่อแม่เรา เป็นคู่สมรสเราหรือเป็นลูกของเราหลานของเรานะครับ ที่อยู่ในบ้านด้วยกัน พอเขาได้บุหรี่ไปด้วยเนี่ยเขาก็จะมีผลลัพธ์ของบุหรี่ตามมาด้วยนะครับ แม้เขาจะไม่ได้เป็นคนสูบ แต่เขาได้ควันบุหรี่เข้าไปนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเลิกบุหรี่เนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งมันก็จะลดลงนะครับ มันก็จะลดลงกว่าถ้าเราสูบบุหรี่ต่อไปนะ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เห็นชัดๆเลย ถ้าเกิดเราเลิกบุหรี่ได้นะครับ สิ่งสำคัญคือว่าบางคนเนี่ยอยากจะเลิกนะครับ แต่อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราอยากจะเลิก ถ้าเลิกหักดิบได้เนี่ย อันนี้ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าการที่เราอยู่ดีสูบมาเยอะๆๆๆๆแล้วหยุดกระทันหันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดอาการถอนนิโคตินเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอาการถอนนิโคตินเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีความหิวบ่อย แล้วก็ทำให้น้ำหนักตัวขึ้นได้นะครับ แล้วก็อารมณ์เนี่ยอาจจะไม่ดี นอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธินะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นอาการของอาการถอนนิโคติน ถ้าใครมีอาการพวกนี้มากๆ แล้วอยากจะเลิกบุหรี่ แต่ว่าทนอาการนี้ไม่ไหวเนี่ย ก็ต้องปรึกษาหมอนะครับ มันก็จะมีนิโคตินทดแทนให้นะครับ ซึ่งคุณหมอก็จะอาจจะเป็นรูปแผ่นแปะ เป็นรูปหมากฝรั่งเป็นต้นนะครับ บางคนเนี่ยเครียดนะครับ คือพอเลิกบุหรี่แล้วรู้สึกว่าตัวเองเครียดง่ายขึ้น อาจจะเป็นเครียดในเรื่องในบ้าน หรือเครียดในเรื่องที่ทำงาน ตรงนี้อาจจะใช้วิธีก็คือเราหากิจกรรมอื่นทำคลายเครียด ทิ้งเรื่องงานไว้ หาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองนะครับ ทำเรื่องที่มีความสุข แล้วก็มีประโยชน์สำหรับตัวเราเนี่ย มันจะทำให้เราลดความเครียดลงได้นะครับ คนใกล้ชิดก็มีความสำคัญ ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนในครอบครัวเราเลิกบุหรี่เนี่ย เราควรจะให้กำลังใจ แล้วก็สนับสนุนในการทำสิ่งที่ดีนะครับ ก็คือการเลิกบุหรี่ นะ คนใกล้ชิดเนี่ยก็สามารถให้กำลังใจได้ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเขาได้นะครับ ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีถูกต้องเลย แนะนำให้ทำนะครับ พฤติกรรมความเคยชินต่างๆเนี่ย อันนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เลิกบุหรี่เนี่ยอาจจะไม่สำเร็จ เช่น ทุกทีเวลาเรากินข้าวเสร็จเนี่ย เราจะนั่งโต๊ะอาหารนานๆ แล้วก็หยิบบุหรี่สักมวนมาสูดอย่างเงี้ย อันนี้ต้องระวัง เพราะนั้นถ้าเกิดเรามีพฤติกรรมแบบนี้ หรือว่าเข้าห้องน้ำต้องไปดูดบุหรี่สักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ให้เราพยายาม เลิกพฤติกรรมเก่าๆ อย่างเช่นอาจจะกินข้าวเสร็จรีบลุกไปทำอย่างอื่นทันทีนะครับ อย่าปล่อยนั่งว่างๆไว้ เดี๋ยวมันจะรู้สึกว่าอยากจะสูบบุหรี่เหมือนเดิมนะครับ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองตรงนี้ด้วยนะครับ อาจจะจัดห้องทานข้าวใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จัดโต๊ะทำงานใหม่ ทำให้เรารู้สึก แปลกตาไปจากเดิม จะได้ไม่มีพฤติกรรมเดิมๆเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็อุปกรณ์การเสพเนี่ย ถ้าใครคิดว่าจะเลิกอยู่แล้วเนี่ย สมมุติเรามีที่เขี่ยบุหรี่อยู่บนโต๊ะอาหาร ที่เขี่ยบุหรี่อยู่บนโต๊ะทำงานเนี่ย อันนี้เอาไปทิ้งเลยนะครับ การที่เรามองเห็นเนี่ย มันทำให้เรามีความรู้สึกอยากจะสูบบุหรี่เหมือนเดิม เพราะนั้นอุปกรณ์เสพทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กนะครับ ที่เขี่ยบุหรี่ ตัวบุหรี่ ซิก้า อะไรพวกนี้เอาไปทิ้งให้หมดเลยนะครับ มันจะช่วยทำให้เราเลิกบุหรี่ได้ดีขึ้น การเที่ยวกลางคืนเนี่ยก็จริงๆควรจะถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง เพราะสถานที่เที่ยวกลางคืนเนี่ยมักจะมีคนเนี่ยมาเที่ยวเยอะแล้วมีควันบุหรี่มีคนสูบบุหรี่เยอะแยะเลย ถ้าเรายังติดเที่ยวกลางคืนอยู่เนี่ยพอเราเห็นภาพคนสูบบุหรี่เนี่ยมันก็จะกระตุ้นให้เราอยากจะสูบซ้ำนะครับ พวกนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยง แล้วก็การดื่มสุราด้วยเหมือนกัน เพราะการดื่มสุราเนี่ยมันทำให้สติสัมปชัญญะของเราเนี่ยมันลดลงใช่ไหมครับ การยับยั้งชั่งใจมันน้อยลง เพราะฉะนั้นคนที่ดื่มเหล้าเนี่ยดื่มสุราบางทีก็กลับมาสูบบุหรี่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเลี่ยงไปนะครับ อันนี้มันจะเป็นปัญหาที่จะเกิดได้ถ้าเราคิดจะเลิกบุหรี่นะครับ สิ่งสำคัญคือว่าถ้าเรายังเลิกบุหรี่ไม่ได้เนี่ยแล้วยังมาหาหมอนะครับ สมมติมาหาผมเนี่ยผมก็จะถามเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าเรามีปัญหาสุขภาพอยู่ หมอก็จะถามเรื่องของการสูบบุหรี่ว่าเลิกหรือยัง ถ้ายังไม่เลิกหมอก็จะแนะนำไปเหมือนเดิมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะการที่หมอพูดบ่อยๆเนี่ยถึงแม้มันจะน่าเบื่อนะ แต่ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าการเลิกบุหรี่เนี่ยมันมีผลดีต่อเราทั้งนั้นเลยนะ มันไม่ได้มีผลดีต่อคนอื่นเท่ากับผลดีต่อตัวเองเลยนะ เพราะสุขภาพมันจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ หมอก็จะพูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะหยุดบุหรี่ได้นะ อันนี้ก็คือเป็น สิ่งสำคัญในการที่เลิกบุหรี่นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ